ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสาธิตการ ต่อยอดพืชกระท่อมกันนะครับ แบบบานๆนะครับโดยการ ต่อยอดต้นกระทุ่มนะครับ ต้นหรือว่าท่อมขี้หมูภาษาปากใต้บ้านเรานะครับนี่คือต้นท่อมขี้หมูที่ ผมได้ขุดมาสักพักแล้วประมาณเกือบ2 เดือนแล้วผมใส่ตุ้งดำตั้งเลยคือนี่ อันนี้คือมันติดแน่นอนเพราะว่าใบมันแตกเนี่ย คือวันนี้ก็อุปกรณ์ก็ที่มีก็คือ เลื่อยครับอันนี้คือแบบ บานๆเลยนะครับแล้วก็ ผมจะมาสาธิตการ อันนี้ยอดกระท่อมที่ผมไปควันต้นกระท่อมนะครับควันยอดมันเอาใบวันนั้นถึงกายอดมันเลื่อนนะครับเดี๋ยวจะมาต่อ ยอดต้นตอมกีมูนี่กันได้เลยทักต้นนะครับเพื่อเป็นแนวตั้งแบบ วิธีบานๆเรานะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะเลื่อยก่อน นี่คือมันยาวครับอันนี้ผมจะตัดให้มันสั้นประมาณนี้ตัดให้สั้นสักนิด อันนี้ ประมาณนี้ได้แหละเลื่อยครับ นี่ครับรุดเร็วครับ นี่กิ่งนี้ครับ กิ่งนี้นี่ แต่ว่า เอาไปปักเอาไปเจน้ำหรือเอาไปปักในดินกันถ้ามาออกรากใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ารากมันจะใช้เวลานานสักนิดในการงอก คนเลยไม่ค่อยนิยมกันแต่ว่ากิ่งนี้ถ้ามาเอาไปปักลงดินบันนี้แล้วก็ ถ้ามาต่อได้อีกที่ก่อน กิ่งกระท่อมเนี่ยท่อมขี้หมู เดี๋ยวเรามาต่อนี่นี่ว่านะครับ ตัดกิ่งนี้ออกแต่งกิ่งก่อน แต่งกิ่ง อันนี้ผมว่าจะต่อทักร่องยอดนะครับต่อนี้มันต่อเยอะ ผมจะต่อร่องยอด แต่ยอดก็ไม่ เลือกยอดก่อน อย่าร้องลูกอย่าร้อง ตัดยอดก่อนนะครับยอดไม่ค่อยช่วยเท่าใดแต่ก็ใช้ได้ครับ อันนี้ครับยอดนี้ทักยอด หนึ่งยอด เรียบร้อยครับมาได้แหละ ช่องยอด อันนี้ได้อยู่ ที่จริงมีดนี่คือว่าต้องให้มีดกลมๆนิดนะครับเวลาเรา คิดต่อยอดมันจะได้ไม่ช้ำกรีดไปเนี่ย มันจะได้ไม่ช้ำแต่นี่ไม่ฝือกับเรา เอาเต่าที่นี่นะครับอุปกรณ์ ผมจะเอาจากช่วงข้อนี้นะครับช่วงข้อนี้ เพื่อว่าข้อนี้มันอาจจะเนี่ยมันอาจจะแตกยอดขึ้นมาลาวแตกกิ่งต่อไปหน้านะครับ ผมวัดก่อนประมาณนี้ เนี่ยครับเราจะปาดนะครับปาดให้ลงลึกลงไป อุปกรณ์มีแค่นี้นะครับเอาเท่าที่ได้ แล้วก็ ปอกเลยนะครับ ปอกออกมาเลย ปอกเลยนะครับคือว่าถ้าว่า เจียมันไม่ติดกับเปลือกมาปันนี้ให้คูดเจียออกนะครับตรงเกณฑ์ผ่านเอากล้องหันมานี้ ให้ไม่เห็นตรงนี้ ไม่เห็นตรงนี้ เนี่ยเจียมันติดแกนอยู่เราคูดเจียนี่ออกกับเจียข้าวๆนะครับ นี่เป็นเจียแบบนี้เจียข้าวๆ คูดเจียออกกันไหมนะครับ บางต้นเวลาเราหลอกเปลือกมันจะหน้าบางต้นต้นใหญ่ คูดเจียออกนะครับ ได้แล้วคนนี้ ถึงกะ ไม่แล้วยอดอันนี้ยอดนะครับที่ผมเลือกไว้ ผมเอาเต็มคอนี่ ปาดนะครับแหลมๆ มีดไม่ค่อยคมนะครับไม่ปลื้อ ลองเสียบดูก่อน ประมาณนี้นะครับเนี่ยเรามา เดี๋ยวอีกกิ่งนึงครับ ขยับเป็น กิ่งนะครับตัด ผมจะ เสียบยอด ช่องกิ่ง อุปกรณ์ไม่ปลอมนะครับแต่ว่าก็ทำได้ครับผมบานๆทำอย่าไป คิดมากครับผม ถ้ามันติดมันก็ติดครับถ้าไม่ติดมันก็ตายมีอยู่ร่องอย่างครับ แต่โอกาสติดมันมีร่วงครับ เพราะว่าตัว ปอกออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าตัวต้นมันมีน้ำเลี้ยงนะครับ เอายอดนี้ไว้นะครับ ยอดเล็กจะคิดแต่ว่าก็เอาถ้าติดแต่ผมว่า ให้ดีให้ดีให้ติดให้ชั่วเลยครับให้เป็นยอดที่ว่าอวบๆระกิดนะครับยอดตัวเนี้ย ยอดกระท่อมไม้อวบๆระกิด มันจะมีน้ำอยู่ในตัวของยอด นี่เรามาประกอบกันนะครับเดี๋ยวจ่ายตัวพัน พันจากข้างหลังขึ้นข้างบนนะครับ พันจากข้างหลังนี่พันขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆนะครับ ดึงไอเนียนตะกี้นะครับ ดึงไอเนียนตะกี้ พันขึ้นข้างบน เราพันขึ้นปนไปข้างบนนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ตะกดเทปตัวนี้ปิด เปลือกตัวนี้ลดการคายน้ำนะครับมันจะได้โอกาสติดรุ่ง นะครับพันไปเลย พันแบบบานๆนะครับ ต่อยอดไว้ปลูกกินนะครับไม่ได้ปลูกกาย โอเค ดึงขาด ปึ๊บ เป็นนั้นเสร็จสิ้นนะครับยอดนี้เดี๋ยวมาคลุมตุ้งกันนะครับ คลุมตุ้งไว้ เป็นการควบแน่นนะครับคลุมตุ้งนี้เพื่อลดการคายน้ำนะครับแล้วก็ควบคุมอุณหภูมิ เดี๋ยวผมตัดยอดสักนิด ผมจะตัดใบออกสักนิดนะครับ เพื่อลดการคายน้ำของใบนะครับตัวใบ ตัดออกไปจริงๆต้องใช้มีคมๆนะครับ เพื่อลดการช้ำของใบแต่นี้เราใช้อุปกรณ์เท่าที่มีนะครับผม ปิดตุ้งเลยครับ สกอตเทป บ้านๆจริงๆนะครับติดเป็นนี่ โอเคครับเป็นอันเสร็จสิ้นครับมารอเวลาอย่างเดียวนะครับว่าจะติดไม่ติด เดี๋ยว ถ้าว่ามันติดเป็นหรือผมเปิดตุ้งแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตตอนนี้นะครับจำต้นไว้เลยว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตว่าติดไม่ติดนะครับต่อไปช่องยอดโอเคสวัสดีครับ